ดนตรีร็อกเป็นหนึ่งในแนวเพลงที่มีอิทธิพลที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ดนตรีสมัยใหม่นับตั้งแต่ยุค 1960 ที่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของแนวเพลงร็อกสมัยใหม่ ดนตรีร็อกนะครับได้ผ่านการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปอย่างมากทั้งในแง่ของเสียง เนื้อหา และสังคม โดยสามารถแบ่งออกเป็นหลายช่วงยุคที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งแต่ละยุคนะครับผมก็จะมีการผสมผสานแนวดนตรีอื่นๆที่มีเอกลักษณ์และแตกต่างกันออกไปในแต่ละยุคนะครับ และวันนี้ครับผม Skydust TV จะพาทุกท่านย้อนเวลากลับไปดูวิวัฒนาการของดนตรีร็อกกันตั้งแต่ยุค 60 ที่เป็นจุดเริ่มต้นของร็อกสมัยใหม่กันเลยนะครับ ถ้าหากทุกท่านพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ยุค 1960 จุดเริ่มต้นของการปฏิวัติดนตรีร็อก ในช่วงทศวรรษที่ 1960 นะครับผมถือเป็นช่วงเวลาที่ดนตรีร็อกเริ่มเปลี่ยนจากร็อกแอนด์โรลแบบดั้งเดิมนะครับไปสู่รูปแบบที่ซับซ้อนและหลากหลายมากขึ้นนะครับผม ดนตรีในยุคนี้นะครับได้รับอิทธิพลจากดนตรีบลูส์ R&B ซึ่งในช่วงปลายยุค 50 ครับจะมีศิลปินอย่างเอลวิส เพรสลีย์ ลิตเติ้ลริชาร์ด และชัคเบอร์รี่ได้เริ่มปูทางให้กับแนวเพลงร็อกแอนด์โรลนะครับ ถ้าพูดถึงยุค 60 ก็ไม่พูดถึงวงนี้ไม่ได้นะครับ อย่างวง The Beatles นะครับผม การก่อตั้งวง The Beatles นะครับผมก็ก่อตั้งในประเทศอังกฤษนะครับในช่วงต้นทศวรรษที่ 1960 ซึ่งได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของวงการเพลงทั่วโลกนะครับผม วงนี้ได้เริ่มจากเพลงป๊อปที่เรียบง่ายสบายๆ แต่หลังจากนั้นนะครับก็ได้เริ่มทดลองเริ่มใส่ แนวดนตรีหลายอย่างเข้าไปนะครับผม เช่นเพลง Psychedelic Rock ในอัลบั้ม Sgt. Pepper's Lonely Hearts Club Band ในปี 1967 นะครับผม ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในอัลบั้มที่มีความสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์เพลงร็อกเลยนะครับ อีกวงหนึ่งนะครับผมก็ไม่แพ้ The Beatles เลยนะครับผมก็จะเป็นวง The Rolling Stone นะครับผมซึ่งวงนี้ก็เป็นตัวแทนจากฝั่งดนตรีร็อกที่มีรากฐานมาจากบลูส์มากขึ้น เสียงกีตาร์ที่มีความแข็งแรงและท่วงทำนองที่ดิบทำให้พวกเขานะครับเป็นอีกหนึ่งกำลังสำคัญในการปฏิวัติดนตรีร็อกในยุค 60 ในช่วงปลายทศวรรษ 1960 นะครับผมดนตรีร็อกเริ่มแยกออกไปในหลายแนวทางหลายแขนงหนึ่งในนั้นครับก็คือไซเคเดลิกร็อกนั่นเองครับผมซึ่งได้รับอิทธิพลจากการทดลองทางดนตรีและวัฒนธรรมเสรีนิยมในยุคนั้น เช่น การใช้ยาเสพติดในการต่อต้านสงคราม และนักดนตรีที่ได้ใช้มันนะครับผมอย่างมากเลยก็จะเป็นจิมมี่เฮนดริกและวง The Doors นะครับผมซึ่งมีบทบาทสำคัญในแนวทางนี้ และเพลงในสไตล์นี้นะครับผมมักมีการใช้เสียงกีตาร์ที่ซับซ้อน และโครงสร้างของเพลงนะครับจะไม่เหมือนเพลงร็อกแอนด์โรลแบบดั้งเดิมอีกต่อไปเลยนะครับ 1970 การกำเนิดของฮาร์ดร็อกและเฮฟวี่เมทัล ในทศวรรษที่ 1970 นะครับผมดนตรีร็อกเข้าสู่ยุคที่เน้นเสียงกีตาร์หนักและดุดันมากขึ้นนะครับผมการกำเนิดขึ้นของฮาร์ดร็อกและเฮฟวี่เมทัลนะครับผมกลายเป็นแนวทางที่สำคัญในยุคนี้นะฮะ ยกตัวอย่างนะครับวงที่ชูโรงและก็เป็นเอกลักษณ์ของยุคนี้เลยนะครับผมก็จะเป็น Led Zeppelin นะครับผมวงนี้เป็นผู้นำในการสร้างเสียงฮาร์ดร็อกที่มีเอกลักษณ์โดยการผสมผสานเสียงกีตาร์หนักๆเข้ากับดนตรีบลูส์นะครับผลงานที่เด่นๆของวงนี้นะครับผมก็จะเป็นอัลบั้ม Led Zeppelin IV ในปี 1971 นะครับซึ่งมีเพลง Stairway to Heaven ซึ่งถือเป็นเพลงที่อยู่ในอัลบั้มที่ทรงอิทธิพลที่สุดในแนวนี้เลยนะครับ วงต่อมานะครับก็จะเป็น Black Sabbath ซึ่งเป็นอีกหนึ่งวงดนตรีที่มีบทบาทสำคัญใน Heavy Metal Black Sabbath นะครับเป็นวงดนตรีที่ทำให้ Heavy Metal ครับกลายเป็นแนวเพลงที่เน้นความดุดันและมืดมนนะครับผมอย่างเช่นเพลง Paranoid และ Iron Man และวงนี้นะครับผมยังได้รับการยกย่องว่าเป็นรากฐานของแนวเพลงเมทัลในยุคปัจจุบันเลยนะครับ นอกจากนั้นในยุค 1970 นะครับผมยังมีการเกิดขึ้นของพังร็อกซึ่งเป็นการตอบสนองต่อกระแสดนตรีที่ดูจะซับซ้อนมากเกินไปนะครับผมก็เลยถือกำเนิดวงพังขึ้นมาอย่าง Ramones และ Sex Pistols นะครับผมซึ่งเพลงพังร็อกนะครับผมทำให้การเล่นดนตรีเนี่ยมีความเรียบง่ายรวดเร็วและดิบโดยมีแนวคิดที่เน้นการต่อต้านสังคมและวัฒนธรรมกระแสหลักนะครับ 1980 ยุคทองของ Heavy Metal และการเติบโตของ Alternative Rock ในทศวรรษที่ 1980 นะครับผม Heavy Metal กลายเป็นแนวเพลงที่มีฐานแฟนคลับทั่วโลก โดยมีการแบ่งออกเป็นหลายสาย เช่น Thrash Metal และ Glam Metal ยกตัวอย่างวงที่ชูโรงและเป็นตัวจี๊ดในยุคสมัยนี้ก็จะเป็นวงอย่าง Metallica นะครับผม วงดนตรี Thrash Metal จากสหรัฐ ซึ่งกลายเป็นตำนานของแนวเพลงเมทัลด้วยอัลบั้ม Master of Puppets ในปี 1986 และวงอย่าง Motley Crue และ Poison นะครับผมในด้านของ Glam Metal วงดนตรีเหล่านี้นะครับจะเน้นภาพลักษณ์ที่ฉูดฉาด และการแสดงที่เน้นความบันเทิงทำให้ดนตรีร็อกในยุค 80 นะครับผมกลายเป็นวัฒนธรรมป๊อปแบบหนึ่งไปเลยนะฮะ และข้ามฟากฝั่งมาที่เอเชียก็ยังจะมีวงร็อก hair band อย่าง X Japan ซึ่งเป็นวงร็อกจากญี่ปุ่น ที่แนวเพลงก็โหดไม่แพ้ฝั่งยุโรปเลย แต่วงนี้นะครับก็ยังสอดแทรกเพลงบัลลาด soft ๆอยู่บ้างนะครับ อย่างเพลง Say Anything ที่โด่งดังขึ้นหิ้งของวงนั่นเอง ในขณะเดียวกันนะครับ Alternative Rock นะครับก็เริ่มเติบโตในช่วงปลายทศวรรษนี้ ยกตัวอย่างเช่นวงดนตรีอย่าง REM และ The Smiths ซึ่งได้นำเสนอเสียงดนตรีที่แปลกใหม่และไม่ได้ตามกระแสหลัก โดยมักจะเน้นเนื้อหาที่ลึกซึ้ง และเสียงดนตรีที่เรียบง่าย แต่มีเอกลักษณ์ 1990 Grunge Rock และการปฏิวัติ Alternative Rock ในทศวรรษที่ 1990 นะครับผมถือเป็นยุคที่ดนตรีร็อกกลับมาได้รับความนิยมอย่างมหาศาลอีกครั้ง โดยเฉพาะกับการเกิดขึ้นของ Grunge Rock ซึ่งผสมผสานระหว่างพังก์และ Heavy Metal เนื้อหาของเพลงในแนว Grunge นะครับมักเกี่ยวกับการวิพากษ์วิจารณ์สังคม และการสะท้อนถึงความท้อแท้ในชีวิต ยกตัวอย่างวงของ Grunge Rock นะผมไม่พูดชื่อวงนี้ก็ไม่ได้เลยนะครับผมอย่างเช่นวง Nirvana นะครับวง Grunge Rock จาก Seattle นำโดย Kurt Cobain นะครับผมทำให้ Grunge Rock เนี่ยกลายเป็นเพลงกระแสหลักทั่วโลกด้วยอัลบั้ม Nevermind ในปี 1991 และเพลง Smell Like Teen Spirit ก็นับเป็นสัญลักษณ์ของเพลงยุคนั้นเลยนะฮะ และยังไม่แพ้กันนะฮะก็จะมีวง Pearl Jam และก็ Soundgarden นะครับวงเหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญในการสร้างสรรค์เสียงดนตรี Grunge Rock ที่ทำให้มีความลึกซึ้งและเป็นเอกลักษณ์มากขึ้นด้วยนะฮะ ในขณะเดียวกันนะครับ Britpop ก็เฟื่องฟูในสหราช อาณาจักรอย่างเช่นวงดนตรีอย่าง Oasis และ Blur
As Britpop boomed in the 90s, it was Blur and Oasis at each other's throats.
ได้นำเสนอในเพลงร็อกที่มีลักษณะเป็นอังกฤษแบบดั้งเดิมมากขึ้น โดยเน้นเสียงกีตาร์
Their Britbeef began in 1995 as Manchester's finest swaggered to the mic for the first win of the evening.
ที่สดใส และเนื้อเพลงที่เกี่ยวกับชีวิตประจำวัน ทศวรรษที่ 2000 ถึงปัจจุบัน การฟื้นตัวและการผสมผสานใหม่ๆ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทศวรรษที่ 1000 เนี่ยจนถึงปัจจุบันเป็นช่วงเวลาที่ดนตรีร็อกนะครับได้พบกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยแนวเพลงร็อกนะครับผมที่เคยครองโลกในช่วงยุคศตวรรษที่ 20 เนี่ยเริ่มลดความนิยมลงบ้างเมื่อเปรียบเทียบกับแนวเพลงใหม่ที่ได้เกิดขึ้นมาอย่างเช่นฮิปฮอปและป๊อปนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับผมร็อกก็ได้ปรับตัวแล้วก็สร้างรูปแบบใหม่ๆที่ผสมผสานกับแนวเพลงอื่นได้อย่างลงตัวทำให้ยังคงมีบทบาทสำคัญในวงการดนตรีโลกนะครับ ยุค 2000 การเกิดขึ้นของอินดี้ร็อกและ Post-Punk Revival ในช่วงยุค 2000 นะครับผมดนตรีร็อกได้แบ่งออกเป็นหลายสายหลายแนวทาง ซึ่งหนึ่งในนั้นนะครับคือการกลับมาของแนวเพลงดนตรีที่เรียกว่าอินดี้ร็อกและ Post-Punk Revival อินดี้ร็อกนะครับผมเป็นดนตรีร็อกที่ได้รับความนิยมอย่างมากในยุค 2000 นะครับผมก็จะมีวงดนตรีเช่น The Strokes The White Stripes Arcade Fire และ Arctic Monkey นะครับผมที่ได้นำเสนอเสียงดนตรีที่สดใหม่และไม่ได้ตามกระแสของวงการเพลงในยุคสมัยนั้นนะครับผมอินดี้ร็อกในยุคสมัยนี้ก็จะมีความเป็นอิสระเน้นเสียงกีตาร์และเมโลดี้ที่เรียบง่าย แต่ก็มีความสามารถในการสร้างสรรค์เพลงที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และหนึ่งในการผสมผสานที่ลงตัวและน่าจดจำที่สุดของยุคสมัยนั้นนะครับ ก็คือแรปและร็อกที่นำมาผสมผสานกันในเพลง ยกตัวอย่างนะครับผมอย่างเช่น Linkin Park นะครับผมเป็นวงดนตรีแนว Nu Metal ที่ได้รับความนิยมสูงมากด้วยเพลง Nu Metal ที่ผสมผสานกับแรปซึ่งเป็นแนวดนตรีที่นิยมมากในสมัยนั้นนะครับผมซึ่งทำให้วงนี้นะครับแตกต่างไปจากวงอื่น โดยมีเพลงอย่าง In the End และ Numb ซึ่งเป็นเพลงที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ยุค 2010 การผสมผสานแนวดนตรีและการทดลองใหม่ๆ ทศวรรษที่ 2010 นะครับผมเป็นช่วงเวลาที่ดนตรีร็อกเริ่มผสมผสานเข้ากับแนวอื่นๆ อย่างมากเลยนะครับผมเช่นดนตรีป๊อป ฮิปฮอป และอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมกลายเป็นส่วนหนึ่งของเพลงร็อกอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในขณะเดียวกันนะฮะก็เพลงร็อกดั้งเดิมเนี่ยก็ยังคงมีการพัฒนาในทิศทางที่แตกต่างกันไปอยู่นะฮะ การผสมผสานดนตรีป๊อปและอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยก็ยกตัวอย่างวงดนตรีเช่น Imagine Dragon และ 21 Pilots นะครับผมซึ่งได้ผสมผสานแนวเพลงดนตรีหลายอย่างเข้าด้วยกันทั้งร็อกป๊อปอิเล็กทรอนิกส์และฮิปฮอปทำให้วงดนตรีร็อกในยุคสมัยนี้ครับสามารถเข้าถึงผู้ฟังได้กว้างขวางมากขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นวง Imagine Dragon นะครับผมก็เป็นตัวแทนของวงดนตรีที่สามารถผสมผสานแนวเพลงร็อกเข้ากับป๊อปและอิเล็กทรอนิกส์ได้อย่างลงตัว ด้วยเพลงเช่น Radioactive และ Believer ที่เน้นเสียงซินธิไซเซอร์และบีทที่ทำให้เพลงนี้มีความหนักแน่นนะครับ และอีกวงหนึ่งนะครับผมก็คือวง 21 Pilot ซึ่งเป็นวงที่นำเสนอดนตรีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยผสมผสานเสียงฮิปฮอป ร็อก และป๊อปเข้าด้วยกัน ด้วยผลงานเช่น Stressed Out ทำให้พวกเขานะครับกลายเป็นหนึ่งในวงดนตรีที่มีเอกลักษณ์มากที่สุดยุค 2010 เลยนะฮะ 2020 การฟื้นตัวของดนตรีร็อกและการผสมผสาน แม้ว่าในยุค 2020 นะครับผมดนตรีร็อกจะไม่ได้ครองกระแสหลักเช่นเดียวกันกับในอดีต แม้จะมีการฟื้นตัวและการสร้างสรรค์ใหม่ๆที่น่าสนใจ วงดนตรีรุ่นใหม่หลายวงนะผมพยายามนำดนตรีร็อกกลับมาสู่กระแสหลักอีกครั้ง โดยการผสมผสานกับแนวเพลงที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับผม การฟื้นตัวของแนว Post Punk และ Alternative Rock นะครับผมก็จะมีวงดนตรีอย่าง Idles และ Black Midi ที่ได้รับความนิยมในหมู่ผู้ฟังรุ่นใหม่ที่ชื่นชอบดนตรีแนวร็อกและเต็มไปด้วยพลังนะฮะ ยกตัวอย่างเช่น Black Midi นะครับผมก็นำเสนอเสียงดนตรีที่มีความซับซ้อน และมีการผสมผสานของ Progressive Rock และ Jazz เข้าด้วยกันนะฮะ ทั้งหมดนี้ที่ผมได้นำเสนอมานะครับก็จะเป็นวิวัฒนาการของดนตรีร็อกตั้งแต่ยุค 1960 จนถึง 2020 ปัจจุบันกันเลยนะครับผมซึ่งถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการไหนกระผมขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมหากดูแล้วชอบใจหรือมีข้อมูลที่จะเสริมให้ท่านผู้ฟังทางบ้านนะครับได้รับชมรับฟังร่วมกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้ล่างวิดีโอเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมสกายดาทีวีขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ